คนที่เกิดเดือนกันยายนในเดือนกุมภาพันธ์เป็นไงบ้างไหนมาดูซิไหนมาดู การงานเป็นยังไงบ้างคะกันยายนนะคะคนที่เกิดกันยายนในเดือนกุมภาพันธ์ดวงเป็นยังไงบ้างเรื่องการงานมาดูค่ะ กันยายนเป็นไงบ้างการงานโอ้โห ค่อนข้างคาดหวังกับเรื่องงานระวังได้เปลี่ยนงานระวังได้โยกย้ายหรือตัวคุณอ่ะอยากจะย้ายงานนะระวังนะคะ ระวังเรื่องคำพูดในการทำงานให้ดีๆคือจะเป็นไปตามที่พูดนะคือแล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคุณเป็นคนทำงานที่โดดเด่นได้นะคะถ้าคุณตั้งใจทำคุณเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นในเรื่องการทำงานหรือเป็นคนที่มีไฟเป็นของตัวเองคือพูดออกมาแล้วเฮ้ยมันปังว่ะมันดีอะแต่ว่าคุณก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ของคุณเรื่องความใจร้อนเรื่องคำพูดที่ไม่ค่อยเพราะที่ไม่ค่อยแบบฟังมาแล้วไม่ค่อยรื่นหูเท่าไหร่อาจจะต้องระวังเรื่องคำพูดให้ดีๆนะคะนะแต่ถ้าพูดดีก็จะเป็นไปตามปากแล้วพูดดีแล้วก็ทำให้แบบเฮ้ยคนนี้มีของคนนี้แบบเอ้ยน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยงานที่ทำช่วงนี้นะคะอาจจะอยากจะบอกว่าอาจจะยากไปหน่อยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันอุปสรรคเยอะไปแต่ว่าคุณทำไปแล้วมันก็โอเคค่ะเพราะอะไรตัวคุณเป็นคนที่โดดเด่นอยู่แล้วอะนะแค่แต่เรื่องงานเรื่องอะไรมันอาจจะแบบเอ้ยยากขึ้นหรือว่ามันดูแบบไม่ง่ายมันดูให้ท้าทายคุณอาจจะต้องฝ่าฟันแต่อยากจะบอกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยหน่อยนะแต่มันก็โอเคแหละทำได้นะระวังเรื่องอารมณ์ในที่ทำงานระวังมีปากเสียงในที่ทำงานด้วยนะคะระวังมีปัญหานะ ดูเรื่องการเงินหน่อยชาวกันยายนนะคะชาวกันยายนนะเรื่องเงินเป็นยังไงบ้างในเดือนกุมภาพันธ์นี้เรื่องเงินเป็นยังไงบ้าง เรื่องเงินนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องการขัดสนหรือความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนความต้องรอใครที่แบบว่ารุ่นนี้บอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวอีก2วันมาคืนเงินอีก2เดือนมาคืนเงินอยากจะบอกว่าเขาจะกระเถิบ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 ไปเรื่อยๆคุณต้องคอยตามนะหรือเงินที่คุณอยากจะต้องได้คุณจะต้องได้เอ้ยมันถึงดิวและที่คุณจะได้เงินก้อนเนี้ยมันก็อาจจะมีโอกาสเลื่อนๆไปด้วยนะคะและระวังมีปัญหานะทำให้เกิดการทะเลาะการทำให้แบบ สร้างความเดือดร้อนกับเรื่องเงินนะหนักหน่วงเลยค่ะนะช่วยอะไรได้บ้างนะ อาจจะต้องทำบุญลงศพนะคะชาวกันยายนจ๋าไปทำบุญลงศพกันหน่อยนะคะนะเอาโรงที่แบบเอ้ย คนได้ใช้เลยอ่ะอันนี้ขอพูดชื่อวัดได้ไหม
ได้ได้ครับได้
อ่ะใครอันชาวกันยายนนะคะขอแนะนำให้ไปทำบุญลงศพนะแนะนำให้ไปทำวัดราชประคองธรรมนะคะวัดราชประคองธรรมนะเพราะอะไรเพราะว่าที่นั่นนะคะเผาศพฟรีเนาะแล้วก็ได้ใช้ได้อานิสงส์แน่นอนได้อานิสงส์เร็วนะก็เลยอยากให้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะไปทำที่นั่นแล้วก็กรวดน้ำให้พระแม่ธรณีนะคะเป็นทิพยานพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคานะ ขอให้แบบว่าทำไปแล้วแล้วการเงินเข้ามาดีนะใครที่ติดขัดเรื่องการเงินนะแนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะคะแนะนำวัดราชประคองธรรมนะจะทำเองก็ได้หรือว่าจะแบบออนไลน์ก็ได้นะคะจะบอกว่าถึงมากนะอันนี้คือไปเองนะเคยไปแล้วแล้วถึงนะถึงจริงๆนะคะใครติดขัดสนเรื่องการเงินแนะนำเลยอะ มาสุขภาพชาวกันยายนสุขภาพเป็นยังไงบ้างชาวกันยายนเป็นยังไงบ้างคะ สุขภาพชาวกันยายนนะคะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะแนะนำว่าอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง มดลูกนะคะช่วงร่างของผู้หญิงนะสุขภาพนะอาจจะต้องตรวจ check up ให้ดีแล้วก็การปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะระบบน้ำนะคะอารมณ์ฮอร์โมนช่วงนี้เปิดไพ่มาส่วนมากทุกคนจะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนอารมณ์มากเลยเนาะสภาวะนะคะนะ ก็อาจจะเป็นแบบถ้าเป็นผู้หญิงแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพนะช่วงร่างมดลูกของผู้หญิงอาจจะต้องดูตรวจ check up ให้ดีหรืออาจจะต้องระวังนะคะนะมีโอกาสแบบมีโรคแทรกซ้อนหรือมีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยต้องไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีส่วนโดยรวมแล้วก็อาจจะแบบมีแพ้อากาศแพ้สัตว์หรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงไวแล้วเราก็แบบเฮ้ยรับไม่ทันป่วยเฉยอะไรอย่างเงี้ยนะชาวกันยายนก็อาจจะต้องรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะแล้วก็ระวังเปลี่ยน แล้วก็ระวังเกี่ยวกับข้อมือด้วยนะ การเจ็บข้อมือหรือว่าไปกระแทกอะไรแรงๆก็อาจจะต้องระวังดูให้ดีด้วยนะเพราะว่าเกี่ยวกับข้อมือมันขึ้นนะอาจจะไปชนนี่ปุ๊บอยู่ดีหักแป้งงงเลยนะคะก็อาจจะต้องแบบว่าเช็คดูแลสุขภาพแล้วก็เขาเรียกอะไรระมัดระวังให้ดี นะคะประมาณนี้นะจ๊ะเกี่ยวกับเรื่องข้อมือนะระวังด้วยนะ